นี้ร้องเป็นใช่ไหม เนี่ยทางนี้ร้องได้ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอขอโทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉันอะไรฮะที่ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน เดี๋ยวจะอ้าวแล้วเดี๋ยวจะเฮ้ยนะ <laughs> นะพร้อมกันนะ ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่ แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไปยังไงก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหม ที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยยังลืมน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน อะไรคะ จับมือก็ได้ เอาฝั่งนี้ด้วยเหรอ เอาเฮ เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวันเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน ขอบคุณครับ
อ้าวขอเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งรอบด้วยค่ะ โอ้โหนะคะ สุดยอดมากๆอีกเช่นเดียวกันสำหรับโชว์ที่ 2 จากคุณพอสลันนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมีเกมให้ทุกท่านได้ขึ้นมาร่วมสนุกเล่นเกมกับคุณพอสรันบนเวทีด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ก่อนที่จะมาร่วมเล่นเกมกัน เดี๋ยวขอย้ำอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้เราเห็นบรรดาแฟนคลับหนาแน่นมากๆนะคะ แต่ถ้าแฟนคลับคนไหนอยากจะถ่ายรูปกับคุณพอสรันวันนี้ค่ะจำกัดเพียงแค่
ครับ
30 คนเท่านั้น
ครับผม
นะคะที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของการนิเย่เมนครบ 199 บาท ลงทะเบียนบริเวณด้านหน้าค่ะ เพื่อรับใบเสร็จนะคะ แล้วก็รับบัตรคิว มาถ่ายรูปนะคะ บริเวณด้านบนเวทีตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้ใกล้จะ 30 คนแล้ว ใกล้จะหมดสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ลงทะเบียนด้านหน้า และเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับคุณพอชบนเวทีนี้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
สำหรับเกมแรกค่ะ เป็นเกมอะไรคะคุณพอช
เกมอะไรครับยังครับ
รู้ไหม เกมแรกค่ะ